ฮัลโหลสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน <laughs> มาพ้อกันอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้พ้อกันตั้งแต่เพิ่งนะพี่น้องสิบสามมื้อแล้วปะจ๊ะ <laughs> มาพ้อกันอีกเทื่อนึงอยู่ที่สปป.ลาว <laughs> กลับบ้านอีกแล้วเด้อ มื้อนี้แบบว่า <laughs> เปิดประสบการณ์ในบริษัทกับกับยามกลางเว้นนะสันมาหอนมือตึ๊บตื้อเลยพี่น้องฝนกระตกห่ำ ผ้าเหลื่อม เปียงๆอยู่ <laughs> หน้าตากับท่านล้างมาพี่น้องเดี๋ยวไปหา ไปเจอกันอยู่ไสกับหูเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาขอกันอีกเทื่อนึงพี่น้องวู้ฝนตกแห้งพี่น้อง มาหอดอันหานหมูกระทะแล้วสิเวซื้อหมูกระทะมากินวาย ฝนตกฝนตก เออโหดลายเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ ป้า ฝนห่ำ <laughs> ป้าพี่น้องจะซื้อหานี่ยังบ่ทันละเบิ่ง
อ๋อ
<laughs>
เรา
ป้าอันนี้เป็น บรรยากาศอยู่หาดนะพี่น้องจะหานี่ยังบอกว่า แถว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 อันนั้นใกล้ๆสิบเอ็ดแยกพี่น้องว่าบรรยากาศอยู่หาดใหญ่โตมโหฬารมีแต่ไฟพะวะ <laughs> ยังถึงเอเชียบ่ มันสิเป็นหาดจีนดาดแบบแบบใดแบบบุฟเฟ่ต์บ่
เราเรา
แบบบุฟเฟ่
เรา
เจนางพามาว่าสันนะ พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ <laughs> หาดใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมันสิมีอีหยังแน่เนาะบุฟเฟ่ต์ว้ายอีหยังนี่หอยหอยพี่จังสมัยใหญ่ <laughs> จะหอยได้แน่พี่น้องแบบเป็น โอ้หอยนางรมพี่น้องมีหอยนางรมจะหอยอีหยังหอยหลอดบ่หอยหลอดหอยนางรมอันหอยกาบใหญ่จ้าหอยอีหยังนะพี่น้อง ปลา กุ้งพอพี่น้องปลากุ้งก็เยอะแยะ หลายแนวพี่น้องหลายแห่งกุ้งกุ้งจักกุ้งกุ้งหยังกุ้งหัวใหญ่ก็เอิ้น <laughs> แล้วก็สิมีพวกอันนี้เนาะพี่น้องเนื้อหมูเต้าหู้บ่ ปลาหมึกอิหยังนมหมูปลาหัวปลาแซลมอนก็มีพี่น้อง <laughs> ปลา ปลาหมึกอิหยังอิหยังอิหยังพูด อันนั้นน้ำอิหยังก็ ลืมแล้วชื่อมันแต่ก็มียอเนาะประมาณนี้ได้พี่น้องมาเล่นหมูสามสัตว์ พักลงว้ายเข็นหลอนเข็นหลอนอิหยังคือสีดำโอ้แบบเป็นเข็นหลอนดำแล้วพี่น้องมีพักมีมีแล้วก็มีอิหยังอีกเนาะ แล้วก็มีพวกอาหารสำเร็จรูปนะพวกยำพี่น้อง อ๋อยำปลาบึก ยำปลาบึกยำปลาหมึก เอออันนั้นก็ยำปลาหมึกเขาพัดแต่ก็ที่มีพวกอันนี้นำเนาะอ้ายอันนี้ล่ะคนยังบ่หลายเนาะพี่น้องเพราะว่า ฝนตก ฝนตกคนก็เลยบ่หลายก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องฝนตกคักแน่เลยนี่หม้อก็จะเป็นหม้อแบบแบบนี้เนาะพี่น้องบ่แม่นเตาถ่านแต่เตาอีหยังเอ้ยเตาถ่านก็มีปิ้งย่าง คันพ้นมาโต๊ะกันดีกว่านี้ร้านนี้เปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ ไม่รู้พูดแต่ว่ามากินเลยเลย <laughs> ฟ้าเพิ่นเลือกเพิ่นเลือก ได้จักโตแล้ว
โอ้ค่ะก็ได้หก
นั่งขาชั่วโมงหนึ่งได้หกโต โหดหลายแต่ว่า จะว่าจับใส่อันสองหน่วยต่องีบหนึ่งมาจ้ะ อ๋อเจ้าทนบ่ไหว ทนบ่ไหวมาเลือกเอง สองชั่วโมงแล้วท่านในหอดท่านในหอดสิบหน่วยครับ
ที่เอาตั้งหากมา ได้นะ
เจ้าโกถามบ่ไหว
สิบสองตัวสีก็ สีก็แบบ
เอาเอาเอาตีกันอีกแล้วพี่น้อง
ไปไป
ตีกันอีกแล้ว
โจ
อันนี้บ่สร้างเพิ่มบ่
นะ
อันนี้บ่สร้างเพิ่ม
แต่แต่
เขาหายจักโตแหละ
สร้างเพิ่มมาละ
กุ้งกล้ามใหญ่ กุ้งกุ้งกล้ามใหญ่พี่น้องแบบมันออกกำลังกายหลายเบิ่ง ดึงคนสนใจมาอยู่วันกุ้ง กุ้งกล้ามใหญ่เออเขาก็คีบเอาฮะแล้วมือจับ สงสัยแม่นก็เจ้าจัดให้ประจักษ์เนาะพี่น้อง เออ เออแม่นอะไรเนาะ แม่บ่ถ้าว่าอยากบ่ถ้าอยากถ้าอยากสั่งอันนั้นนี่จะแบบ สั่งแบบหมูสามชั้นเลยอ่ะ
นี่จากเรา
บ่แบบถ้าอยากสั่งตืมหั้นนะหมูสามชั้นบ่ถ้าอยากสั่งหมูสามชั้นตืม
คือ นี่การละ
อู้ยแล้วมาขีบตืมใหม่แล้วพี่น้องบ่ทันใจแล้ว
นี่
บ่ บ่แม่นถามว่าถ้าอยากสั่งหมูสามชั้นตืม
นี่ฟังเขา ทำอยู่อย่างนี้
ตาใหญ่ก็เถอะ เอาบ่เอาหมูสามชั้นตืมบ่ อีหยังวะ อ๋อ แล้วบ่ให้สั่งบ่ อยากแบบหมูสามชั้นนะนะพี่น้อง หัวปลาแซลมอนได้จ้ะ
นี่มันหาเราเนี่ยมาจะใคร
ยังยังอยากสั่งเติมได้พี่น้องตาใหญ่ก็ทองยานบ่อิ่ม สมมุติบ่อิ่มได้ใส่ลงมาซื้ออีก แห้งหิวข้าว ป้าถั่วปลาแซลมอนก็มีพี่น้องแบบคือเขาเจ้าโฆษณาลงในเฟซเฟซบุ๊กเลยเนาะ แต่บ่ปานใดเขาอยากหมูสามชั้นดีกว่าเอ๊ะแล้วก็บ่ให้เนาะ จักชุดชุดหนึ่งบ่แล้วนะ ชุดหนึ่งบ่ ไม่รู้ ไม่รู้อ๋อเจ้าไม่รู้ ปะเดี๋ยว กลับก่อนพี่น้อง พอที่แล้วจ้า <laughs> ผ้าเหลื่อมเปี้ยงเปี้ยงพี่น้องอู้อันตรายแฮะดิ ในวิญญาณนั่นก็จะจอดอยู่ นะ เปียกเป็นบวกเลย โหดร้ายมากเลยอายุอายุอีน้องพี่น้องเดี๋ยวสิหากินข้าวกินน้ำ <laughs> หิวข้าวหิวข้าว มาอันนะเนาะบ่เคยแบบมา มาย่ำกลางเว้นเนาะออกแต่แปดโมงเช้าพี่น้องเอ้ย <laughs> เพื่อมาหอเลือดจะจะหอดเก้าโมงโอ้ ของว่าของมันของหัวข่อยนะของหัวไม่ยากข่อย เปียกไปเปะพ้นแห้งมาอยากเว้าเลยพี่น้องเดี๋ยวไปหากินข้าวน้ำก่อนเนาะ
เปื่อยเนาะ
มาพี่น้องได้เวลาลงมือแล้วจ้า
แก่เปื่อย
คือเรื่องตัวเอียงเนี่ย น้ำจิ้ม
คิด
น้ำจิ้มแล้วก็มีน้ำจิ้ม
หู ผมแห้ง
<laughs> น้ำจิ้มแล้วก็น้ำจิ้ม แต่การนี่กำลังพดบอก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 อยู่ <laughs>
เรียกแม่โซจู
แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดหอยนางรมนะพี่น้อง ใส่ผักมาได้จ้ะ
นี่พักเปื่อยเลยพัก
อันนี้ลงนี้เลยบ่
เปื่อยเลยพัก
ปลา แล้วก็มีมกหน่อไม้ไม่ยากเหรอจงไว้หายพี่น้องเอ้ยอย่ายิงเขาแห้ง แล้วก็มีน้ำดื่มพร้อม <laughs> มาเด้อพยาน้ำข่อย แทนแทน <laughs> มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัด <laughs> สถานการณ์ต่อไปกะสิขออนุญาตบายคำนะพี่น้องหิวเขาแห้งเขามัน <laughs> จะน่าสีข้าวเหนียวจำเบะกับ มุกมาใหม่เนาะพี่น้องแบบฝนตกลิ้นหันหน้าแล้วก็มีสถานการณ์ต่อไปพี่น้องพี่น้องเห็นบ่อยู่ในหลอดแดงๆ <laughs> มักตาลเดี๋ยวถ้าสิมาหาเห็ดมักตาลเนาะ กำลังเสิร์ฟเพื่อน <laughs> สิมาหาเห็ดหวานมักตาลน้ำเนาะพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้กะ ยังไงกะขออนุญาตก่อนเนาะ ถ้าพอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย